สดีครับพี่จุยส์ครับ
สวัสดีครับเอ็ดเวิร์ดครับผม
ครับตลาดตอนเย็นเป็นอย่างไรบ้างครับพี่
ก็ดูดีขึ้นนะครับ
ครับ
เซตเนี่ยนะฮะล่าสุดอยู่ที่ 1,687 จุดนะครับ
อืม
ก็ถือว่าที่เราคุยกันนะครับว่าน่าจะได้เบรกนะเส้นแนวกดตรงนี้นะครับ
ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ภาพจะเป็นในลักษณะของการทำ low rebound นิดหน่อยแล้วก็ลงต่อ
ครับ
rebound นิดหน่อยลงต่อนะครับ ก็ถือว่ารอบนี้เนี่ยได้ลุ้นนะฮะเบรกเส้นกดนะซึ่งเส้นกดในที่นี้เนี่ยก็คือ1,680
อืม
นะฮะ 1680 นะครับ
1,680 ครับ
ก็ได้ลุ้นครับได้ลุ้นได้ลุ้น
ต้องดูกันต่อไปนะว่าจะสามารถยืนเหนือได้ไหมนะครับ
ใช่ครับ คือภาพใน time frame weekly เนี่ยถ้าดูภาพใน time frame weekly เนี่ยชุดที่ย่อลงมาช่วงสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยถือว่าย่อนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ลงมาต่ำกว่า1,650 จุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเขาเนี่ยยังเล่นในกรอบนะฮะโซนทางด้านบน
ครับ
แล้วก็ภาพที่มีลักษณะของการยกโลไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับภาพ weekly เนี่ยก็ถือว่ายังได้ลุ้น ภาพ daily ก็กำลังจะดีละนะครับก็คือปิดเหนือ
อืม
1680 ได้ก็จะดีนะครับ
โอเคครับผมก็ต้องติดตามกันไปนะว่าจะสามารถทำได้ไหมนะครับผมต่อมาครับ SET50 ครับ
เซ็ต50 S50 S23 วันนี้ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะ pattern เนี่ยทรงลักษณะก็คล้ายๆกัน
อา
มีลักษณะของการเป็นเส้นกดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย rebound ทำ low ใหม่ rebound ทำ
ครับ
low ใหม่ rebound ทำ low ใหม่นะครับณตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าวันนี้สามารถที่จะยืนเหนือ 998 นะครับ แปลว่าเขาจะสามารถที่จะเบรกผ่านเส้นแนวกดตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ
อื
ก็
ม
ขา long ก็จะได้ลุ้นมากยิ่งขึ้น ใครที่รอเปิด long นะฮะ ก็วันนี้มันได้ลุ้นนะฮะ
ครับ
วันจันทร์ก็อาจจะทันนะ ถ้าสมมติว่าเรารอราคาปิดให้มันชัวร์นะครับ ส่วนขา short จุด stop ก็คือ 998 เช่นเดียวกันนะครับ
อืมแล้วถ้าสมมุติขา long ไปได้อย่างเงี้ยครับจะไปติดต้านตรงไหนอะครับ
ติดต้านตรงไหน คืออย่างนี้ฮะระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีแนวต้านเป็นระยะระยะนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการติดต้านถึงแม้ว่าไม่ผ่านสมมุตินะฮะ
ครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ติดแนวต้าน สมมุติว่าผมวาดภาพตรงนี้นะติดแนวต้าน สมมุตินะฮะติดแนวต้าน แต่ ย่อลงเนี่ยไม่หลุด low ล่าสุดตรงเนี้ย
ครับ
แนวต้านตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะผ่านพ้นไปได้
อา
ภาพจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะซึ่งถ้าถามหาแนวต้านนะฮะแนวต้านที่ใกล้ๆนะฮะก็จะอยู่แถวแถวเบรน 1,000 กับอีก 5 จุด
อืม
นะครับอันนี้ใกล้ๆก่อน 1,005 จุดถัดไปนะฮะก็จะอยู่แถวแถวเบรน 1,015 จุดครับผม
ครับก็ต้องดูนะว่าจะสามารถเบรกขึ้นไป 1,005 จุดได้หรือไม่นะครับถ้าไม่สามารถยืนเหนือ 1,005 จุดได้ก็กลับเข้ามานะครับห้ามต่ำกว่า Low เดิมที่ทำเอาไว้นั่นเองนะครับ
ครับผม
ถัดไปครับ
ถัดไปไปดูทองคำกัน นะฮะ
ครับ
สำหรับทองคำระหว่างวันเนี่ยไหลลงต่อนะครับ
โอ้
ล่าสุด 1,911 เหรียญนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกๆอยู่เหมือนกันนะฮะที่เราเปลี่ยนฝั่งจาก
ครับ
long มาเป็น short นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ หลุด 1,923 เหรียญ นะครับเราก็กลับเข้ามาอยู่ฝั่ง short นะครับแล้วก็ stop loss ของเขาอยู่ที่ 1,950 เหรียญนะครับ สำหรับคนที่เทรดเล่นสั้น วันนี้มีกรอบแนวรับ 1,900 แนวต้านแนวเด้ง 1,925 เหรียญนะซึ่ง ในช่วง night session คืนนี้เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข non farm
อืม
ซึ่งคาดว่าน่าจะออกมาไม่ดีทองน่าจะเด้ง นะครับเด้งเท่าไหร่ไม่รู้ขอให้เด้งเถอะเด้งและ short แต่เงื่อนไขก็คือเด้งต้องไม่เกิน 1925
ครับ
นะครับมันจะเป็นจังหวะในการเด้งเพื่อเข้า short ครับ
โอเคครับผมทอนอา
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ แบ่งไม้เข้าไปสัก1หลอดก่อนก็ได้1ไม้ก่อนก็ได้นะฮะเผื่อเหลือเผื่อขาดว่าเดี๋ยวตัวเลขมันพลิกแล้วทองมันร่วงต่อเดี๋ยวเราจะไม่มีของ
อืม โอเคครับผมให้จับตาดูตัวเลข Non-Farm ไว้ให้ดีนะครับผมถ้าตัวเลข Non-Farm ออกมาไม่ดีเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อทองคำนั่นเองครับถัดไปครับ
ถัดไปไปดูในส่วนของ FX Future กันนะครับ ดูดอลลาร์บาทก่อนครับ
ครับ
ดอลลาร์บาทโอ้วันนี้ทั้งวันนะครับ อ่อนค่านะฮะ ล่าสุด33บาท1สตางค์นะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกๆเหมือนกันนะฮะที่เราเปลี่ยนฝั่งจาก
ครับ
short มาเป็น long เปิด long นะครับ long ดอลลาร์บาท stop
ครับ
32บาท70ครับผม
32.7นะเป็นจุด stop ครับ
ครับผม ถัดมาไปดู ยูโร สำหรับยูโรดอลลาร์ วันนี้ทั้งวันทรงๆนะล่าสุด 1.0903 ดอลลาร์ต่อ 1 ยูโร นะแต่ก็ คือเมื่อวานนี้ร่วงลงมาก็ยังไม่โดน stop loss ขา long นะฮะ คือ 1.0848 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ใช่
ดอลลาร์เนี่ยมันเริ่มพยายามที่จะสร้างฐานเหมือนกันเจ้าตัว dollar index นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ายูโรดอลลาร์ขา long ยังไม่โดน stop loss นะครับแต่ในมุมผมใครที่มีของอยู่เยอะนะก็สามารถที่จะทยอย take profit บ้างนะแต่ว่าเน็ตแล้วเนี่ยยังแนะนำถือ long นะครับ
อืม ถ้าใครพอมีของบ้างเนี่ยก็ทยอย take profit ไปบ้างก็ดีนะครับสำหรับตัวยูโรดอลลาร์ตัวถัดไปครับ
ถัดไปไปดูดอลลาร์เยนนะครับ ดอลลาร์เยน
ครับ
ยังเป็นภาพของการแข็งค่านะครับ ยังอยู่ขา short สำหรับดอลลาร์เยน stop อยู่ที่ 130.42
130.42 นะครับเป็นจุด stop นะครับผมตัวถัดไปครับ
ครับ ถัดไปแบบไปดู single stock กันครับ
Single Stock ครับ
KBank นะฮะวันนี้ถอยลงมานะครับล่าสุด 144 แต่ก็ยังมีแนวหนีที่ 143 นะครับ ก็ยังไม่หลุดนะฮะ ยังถือต่อไปครับ
ถือต่อไปนะฮะสำหรับตัว KBank ครับ
ตัวถัดมาเป็น Advance นะครับช่วงท้ายสัปดาห์นะขยับบวกขึ้นมาได้บ้างล่าสุด 198 ขาลองยังคงอยู่นะครับ Stop Loss อยู่ที่ 195
โอเคขาลองได้เปรียบนะ stop 195ครับ
ตัวต่อมาเป็น CHG นะฮะที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ย่อนะตามหุ้น Healthcare นะฮะ
ครับ
ในตลาดหุ้นสหรัฐกันเลยทีเดียวล่าสุด 3.90 บาทครับยังถือต่อนะครับ Stop Loss CHG 3.68 บาท
3.68 บาทนะครับเป็นจุด stop loss สำหรับ CHG
KCE ช่วงท้ายๆโหไปต่ออีกแล้วครับ ล่าสุด 58.25 บาท ครับ
ครับ
นะครับถือต่อไปฮะถือจับกันไว้แน่นๆนะอย่าเพิ่งรีบหาแนวต้านครับถือไปก่อนนะฮะ stop อยู่ที่ 49.50 ภาพ Time Frame Weekly เนี่ยเพิ่งเริ่มต้น Upside ยังมีครับ
อืม ว่าถือไปเรื่อยๆยาวๆนะสำหรับ KCE นะครับ
BJC วันนี้ดีดกลับมาอยู่ที่ 38.50 นะครับ
ครับ
Stop Loss ของเขาอยู่ที่ 36 ถ้วน และถ้าวันนี้นะฮะสามารถที่จะปิดสูงกว่าเมื่อวานนี้ Stop จะยกมาอยู่ที่ 37.50
อืมโอเคครับดูต่อไปนะครับสำหรับ BJC
ถัดจาก BJC ที่ร้อนแรงอีกหนึ่งตัวก็คือสวัสด์
วัด ครับ
สัปดาห์นี้เนี่ย บวกได้ดีมากเลยนะครับล่าสุด 57.75 นะครับ Stop Loss ของสวัสด์อยู่ที่ 53.25 บาท นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบหาแนวต้าน นะฮะ ถือไปเรื่อยๆก่อนนะเพราะว่า Time Frame Weekly เนี่ยนะฮะโอ้โหสวยงามมาก นะฮะ Upside เนี่ยต้องบอกว่ามีเยอะ
อืมใช่
พอสมควรเลยเขาเพิ่งเริ่มกลับตัวนะฮะ
ครับ
นะเพิ่งยกมาได้แค่ประมาณสัก 2-3 ยกเองนะครับ
ให้รอดูต่อไปนะใครมีของก็ยังถือกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดี
ตัวถัดมา PTGC วันนี้ย่อลงมาอยู่ที่ 49.25 บาท Stop GC เนี่ยอยู่แถวๆ 49.25 บาท นะครับ
โอ้ ใกล้แล้ว
ในกรณีถ้าหลุด
ครับ
ยังแนะนำฝืนถือต่อ นะครับเพราะภาพ Time Frame Weekly ยังดูดีครับ
โอเคครับผมก็ได้ทำเป็น weekly ช่วยไว้นะครับสำหรับ PTTGC
ครับ
แนะนำถือต่อไปนะครับถ้ายัง หลุดไปนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าหลุด
ใช่
49.25 นิดนึงก็ยังฝืนไปก่อนนะครับแต่ถ้ามันหลุดเลยลงไปแล้วเนี่ยนะครับก็แนะนำให้ปล่อยไปนะครับ
ถูกต้อง ส่วน B กริม
ครับ
stop อยู่ที่ 40 ครับ นะครับ ก็ยังถือต่อในกรณีที่หลุดนะครับ อาจจะ ออกก่อนก็ได้
ครับ
นะฮะเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าระยะมันหลุดมันอาจจะมีระยะถอยได้พอสมควรนะแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยฉันสามารถที่จะถือลงทุนในภาพระยะยาวๆได้เนี่ย ก็ฝืนถือได้สำหรับบีกริมครับผม
โอเคครับผมบีกริมนะ ถ้าสมมติว่านะครับหลุด stop loss เมื่อไหร่เนี่ยแนะนำให้ออกก่อนนะครับผมแต่ถ้าใครยังเชื่อมั่นอยู่นะครับก็ลองถือดูนะครับตัวถัดไปครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะ Single Stock วันนี้นะครับพี่ๆนักลงทุนครับใครมีคำถามเนี่ยนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาถาม ได้เรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวกำนันจุยส์ครับจะทยอยตอบให้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะตอบกันสัก 3-4 คำถามแล้วกันนะครับผมพี่จุยส์ครับขอดูตัวนี้หน่อยครับมีคนถามมาไวส์ครับแนวต้านเป็นอย่างไรบ้างครับ
ไว้
ครับ
เพิ่งเริ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ใจเย็นนะฮะอย่าเพิ่งหาแนวต้าน นะครับนี่ฮะผมให้ดูภาพใหญ่ time frame weekly เนี่ย
ครับ
นะครับ แนวปะทะใหญ่แถวแถว9บาท30นะฮะแถวแถวตรงนี้นะฮะ9บาท30คือล่วงมาตั้งแต่ ต้นปี 2022 ต้นปีที่แล้วล่วงมาทั้งปีเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ เราเพิ่งเห็นจุดวกกลับของเขาใน time frame weekly เนี่ยช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านั้นเอง นะครับซึ่งเรามองเป็นภาพเชิงบวกแล้วนะฮะสำหรับ WICE ใน time frame weekly เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็สามารถที่จะปิดเหนือ 11บาท20 ได้
ครับ
ครับเพราะฉะนั้น upside มีเยอะนะใจเย็น แต่ถ้าถามหาแนวต้าน เอาไว้ดูเล่นๆแล้วกัน
ครับ
14.20
14.20 โอเคครับ 14.20 เป็นตัวแนวต้านของ WICE นะครับ
ใช่ ส่วนแนวหนี จะอยู่ที่ 11บาท20แต่ถ้าหลุดก็ยังฝืนถือได้ครับสำหรับ WICE
โอเคครับผมตัวถัดไปครับ แบมครับ
แบมใน Time Frame Weekly เนี่ยค่อยๆขยับขึ้นมาได้ เรื่อยๆ นะครับก็ถือว่า เริ่มดูดีขึ้น นะฮะเริ่มดูดีขึ้น ส่วน Time Frame Daily เราจะเห็นภาพว่าเขามีลักษณะของการยกโลยกฐานในการเล่นนะฮะที่สูงขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็สังเกตนะฮะ High เนี่ยก็พยายามเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีของถือต่อไปก่อน ไม่มีของอยากซื้อซื้อครับ Stop Loss 15บาท70ครับ
ซื้อได้นะครับผมถ้าหลุด 15.70 บาทเป็นจุด stop loss นะต่อไปครับ Print C ครับ
ปรินซี โอ้ปรินซีก็สวยโอ้โหนี่คือโอ้โหสวยนะฮะ
ดีเลย
นี่ รอบล่าสุดนะช่วงเดือนธันวาคม
ครับ
ลงไปเทสแนว รับแข็งๆเนี่ยแถวๆ5บาทกว่า5บาท40นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นแนวต้านแนวรับ ล่าสุดมาเทสแล้วก็เด้งขึ้นไปเด้งไปไม่พอครับเด้งไปแล้วแถม ยกโลด้วย และวีคนี้ วันนี้วันศุกร์ล่าสุด6บาท40แปลว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยปิดเหนือ6บาท25มันจะทำให้ Time Frame Weekly เป็นชุดกลับตัวสมบูรณ์แบบ
อืม
นะครับสำหรับ Print C นะ ทีนี้พอมาดู Time Frame Daily ภาพ time frame daily ก็สอดคล้องกัน
ครับ
นะครับ ก็ยก low ขึ้นไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมีของถือ ไม่มีของอยากซื้อ ก็ต้องซื้อ stop loss อยู่ที่5บาท95ครับ
5.95 บาทนะครับผมเป็นจุด stop loss นะ ต่อมาคำถามฝั่ง YouTube บ้างครับผมเป็นตัว CRC ครับ
CRC ภาพ weekly นะครับ วิ่งมาไกลพอสมควรนะตั้งแต่กลางปีที่แล้ว
ครับ
นะครับสำหรับภาพ weekly แต่ก็ต้องบอกว่า ยังไม่เสียหายนะ มีจังหวะการพักตัว ช่วง 2 สัปดาห์แรกของเดือนมกราคม ซึ่งจังหวะการพักตัวของเขาเนี่ย ไม่ต่ำ กว่า 43 บาท คือตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีจังหวะเด้งขึ้นไปณสัปดาห์นี้ พอมาดู time frame daily ประกอบ นะครับ เราก็เห็นภาพว่าวันนี้เนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ สามารถที่จะเบรกเหนือ 43.75 บาท แล้วก็วันนี้ถ้าเบรกเหนือ 44.25 บาทนะครับ
ครับ
มันก็จะเห็นภาพเป็น ชุดกลับตัวของ time frame daily ได้ นะครับ ใครมีของก็ต้อง ถือไปก่อน ไม่มีของอยากซื้อก็ซื้อเบาๆก่อนก็ได้นะ เพราะว่า เขาวิ่ง มาพักใหญ่แล้ว อย่างที่บอกไปตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับ
ครับ
stop 42บาท50ครับ เป็น stop loss ครับ
โอเคครับผมตัวถัดไปครับ F Smart ครับ
F Smart โอ้ weekly นี่มีแนวปะทะใหญ่ลงมา test ชุดนี้นะครับ แถวแถวโซน 12.40 12.50
ครับ
นี่ครับ แล้วก็เด้ง เด้งไม่พอเมื่อ week ที่แล้ว ปิดเหนือ 15 บาท ปิดเหนือ 15 บาท เพราะฉะนั้นภาพ weekly ของ F Smart กลับมานะครับ แล้วก็ week ที่แล้วเนี่ยที่เป็นจังหวะเบรก 15 บาทเนี่ย volume เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ครับ
volume เพิ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นนี่เป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับ ไปดู Daily ประกอบครับ ภาพ Daily ก็มีลักษณะของการ ยก low ยกฐานการเล่นของเขาไปได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จังหวะที่มีการยกฐาน volume ก็เข้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นยังถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะฮะ stop 1590 ครับ
Stop 1590 นะครับผมเป็นตัว stop ของ F Smart นะครับ โอเคครับพี่จุยส์ครับก็วันนี้ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับผมที่ให้ความรู้กับพี่ๆนักลงทุนนะครับแล้วก็แนะแนวทางนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราพบกันในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับจบลงไปแล้วนะครับกับพี่จุยส์จรณเวทนะครับผมแหมวันนี้คำถามเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับผมแต่พอดีเดี๋ยวเราจะไปพบกัน